เบาไปไหม หมายถึงดนตรีอะเบาไปไหม <laughs> นะ ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คือ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่หายไปนานนะ วันนี้เราจะมารีวิวชุด ในภาษาไทยที่มีชื่อว่า เกิดใหม่ตลอดกาล เอ้ยไม่ใช่ เกิดใหม่ตลอดไปนะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษ forever respawn นะครับ ก็คือ เอ่อ <laughs> มันก็แปลตรงตัวดีนี่ เกิดใหม่ตลอดไปนะครับ แต่ตรงเกินนะครับ ความหมายก็ความหมายตัวนี้ก็จะประมาณว่าตลอดไปสำหรับ เกม Respawnable นะครับผม อ่า ประมาณนั้นแหละนะ ความหมายมันคือคำมันยิ่งใหญ่นะครับ <laughs> ในภาษาอังกฤษมันยิ่งใหญ่ แต่ว่าเราอยากรีวิวชุดเนี้ย ของมีเท่านี้จริงๆอะ หัวดีลอนคริสต์มาส ใส่ของไว้ไม่เยอะนะครับ นั่นแหละครับคือทั้งหมด <laughs> คือทั้งหมดจริงๆนะ โอเคครับก็เป็นการ กลับมา ในปีใหม่นะครับ แล้วผมก็จะทำคลิปนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป